กราบสวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี เอ็น พี Channel ช่องการพยากรณ์ดวงชะตาตามตำราโหราศาสตร์ไทยโบราณสำหรับคลิปนี้ขอทำนายท่านที่เกิดราศีสิงห์ครับพื้นนิสัยชาวราศีสิงห์ เป็นคนผงผางตรงไปตรงมาฉะฉานชัดเจนมีความเป็นผู้นำสูงแข็งแกร่งชอบดูแลและปกป้องคนอื่นใจกว้างมีความคิดเป็นของตัวเองความมั่นใจสูงไม่เกรงกลัวใครหรืออะไรทั้งสิ้นข้างนอกอกดูเหมือนสุขุมเยือกเย็นแต่ข้างในร้อนระอุพร้อมประตูตลอดเวลามีคุณธรรมอุดมการณ์และเมื่อมีดาวใหญ่สามดวงย้ายพร้อมกันจะมีอิทธิพลต่อชาวราศีสิงห์อย่างไรก่อนจะรัก ฮับชมคลิปคำทำนายขอกราบสวัสดีท่านที่เข้ามาชมคลิปในครั้งแรกรบกวนกดติดตามถ้าชอบกรุณาช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะขอรับ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์วันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดาวราหูเจ้าเรือนปัตตนิดาวใหญ่ดวงแรกยกย้ายจากราศีมีนภายใต้ภพมรณะเข้าสู่ราศีกุมได้ตำแหน่งเกษตรธิบดีภายใต้ภพปัตตนิและประกอบกับดาวราหูนั้นไปเล็งลักตามตำนานโหราศาสตร์ดาวราหูถูกสร้างจากผีโขมดสิบสองตนจึงมีกำลังสิบสองตามทักษาและดาวราหูนั้นพื้นดวงไม่ได้เป็นดาวร้ายมาแต่กำเนิดและมาได้รับตำแหน่งเกษตรธิบดีก็จะมีผลดีต่อดวงชะตามากกว่าผลเสียถึงเจ้าราหูจะเล็งลักก็ตาม จึงทำนายว่า หากสถานการณ์ของการดำเนินชีวิตของท่าน ก่อนหน้านั้นจะไม่ดีนักมีความลำบากมากช่วงต่อไปนี้ท่านจะได้รับพลังบวกจากเจ้าราหูส่งให้ท่านพลิกฟ้าพลิกดินมีลาภมีเงินมีทองขึ้นในฉับพลันก็เป็นไปได้แต่อย่างไรก็ตามหมอท่านไม่ควรประมาทในการควบคุมดูแลคู่ครองญาติสนิทให้หมั่นดูแลเอาใจใส่สุขภาพและระมัดระวังอุบัติเหตุให้ดำรงตนอยู่ในความไม่ประมาทด้วยนะครับ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์วันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดดาวพฤหัสดาวใหญ่ดวงที่สองเจ้าเรือนปุตตะกับเจ้าเรือนมรณะจะยกย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนตำแหน่งเป็นประเกษตรและอุจจวิราชภายใต้ภพลาภดาวพฤหัสนั้นหมายถึงความศรัทธาใฝ่ ในบุญกุศลคุณธรรมความดีการมีอุดมคติความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จความรู้โชคลาภ ดังนั้นเมื่อดาวพฤหัสในภพลาภนั้นจะให้คุณมหาศาลแก่เจ้าชะตาเป็นอันมากประกอบกับดาวพุธเจ้าเรือนการเงินและโชคลาภจะยกย้ายข้ามมาเพิ่มพลังบวกมหาศาลในวันที่สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยแล้วนั้น ถ้าไม่เหนือแรงกรรม หลังวันที่สามมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ยี่สิบสามมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นจะเป็นเวลาที่ท่านมีโอกาสดีมากที่จะได้รับโชคใหญ่ขอกุศลผลบุญที่ท่านได้สร้างสมมาเปิดประตูแห่งการเงินและโชคลาภให้ยิ่งใหญ่และใหญ่โตครับ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์วันที่สิบเก้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์ดาวดวงใหญ่ดวงที่สามเจ้าเรือนอริจะยกย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนภายใต้ภพมรณะตามตำราแล้วดาวเสาร์ดาวประธานฝ่ายบาปเคราะห์เจ้าเรือนอริไปอยู่มรณะทำให้พลังด้านลบลดน้อยถอยลงไปซึ่งส่งผลให้เจ้าชะตาได้รับพลังบวกจากดาวพฤหัสได้แสดงพลังให้คุณแก่ดวงชะตาท่านเต็มที่ ส่วนดาวพุธดาวการเงินดาวโชคลาภเดินเร็วภาวะการเงินจะไหลเข้าออกไปไวให้ท่านบริหารจัดการให้เป็นระบบจะทำให้เจ้าชะตามีการดำเนินชีวิตดีขึ้นอย่างดี สรุปดาวสามดวงที่ย้ายนั้นส่งพลังให้ด้านการเงินการทองอย่างดีแต่กระนั้นปัญหาที่ท่าน ต้องระวังอย่างมากคือด้านสุขภาพและอุบัติเหตุของบุคคลใกล้ชิดเช่นคู่ครองญาติสนิทมิตรสหายที่ใกล้ชิดท่านเพราะพลังด้านลบของดาวราหูและดาวเสาร์ส่งพลังไม่ถึงตัวท่านแต่ส่งพลังให้คนใกล้ชิดท่านล้มป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุได้ขอบุญกุศลส่งผลให้แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวงครับ โปรดรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง พี เอ็น พี ของเราด้วยกัลยาณมิตร ที่เป็นสิ่งประเสริฐต่อกันและขอให้เพื่อทุกท่านมีความสุขความเจริญโชคดีมีชัยมีทรัพย์ตามดั่งใจปรารถนาทุกประการด้วยเถิด